สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดี โพสต์แบบนี้เหนื่อย แต่ในความเหนื่อยก็มีจุดๆ เกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องจ้า คือว่าล่าสุดซ้อแอนก็โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็โพสต์ว่าใช่ค่ะเหนื่อย แต่ในความเหนื่อยมันก็มีความสุขปนอยู่ด้วย ซั่นพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง สู้ๆเด้อจ้าซ้อแอน สู้ๆนะคะแม่ ส่ง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้อง กอดนะคะแม่ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่น้อง FC หลายๆท่านขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะแม่ เป็นกำลังใจให้นะคะ FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ครับ ซ้อแอนอรดีคนสวยและคนเก่ง เก่งมากค่ะ ทำมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้หายเหนื่อยจ้า ซ้อแอน ขอให้หายป่วยไวๆนะคะลูก กำลังใจเสมอค่ะ สู้ๆค่ะคนเก่ง แม่เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้อง สู้ค่ะ เหนื่อยก็ต้องทำค่ะ พอได้ยิ้มได้หัวยามเล่นบนเวทีเนาะครับ กำลังใจให้นะคะ คนเก่งของหนู กอดๆค่ะ พี่น้อง FC ส่งกำลังใจให้ซ้อแอนรัวๆพี่น้อง แล้วบอกว่าเหนื่อย แต่ในความเหนื่อยมันก็ปนความสุขอยู่ในหั้นเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ส่งกำลังใจให้พลังซ้อแอนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ กำลังใจค่ะ คนเก่ง รักพี่แอนนะคะ กอดๆ กำลังใจค่ะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ คนสวย ขอให้หายไวๆ แข็งแรง สดใสขึ้นได้ตามปกติเร็วๆนะคะ ลูกแอน FC ก็ส่งหัวใจให้ซ้อแอนรัวๆพี่น้อง ก็ขอให้ไวหายวันหายคืน เป็นกำลังใจให้เด้อ ซ้อแอน สู้ๆเด้อ ส่งกำลังใจให้เด้อลูกหลา ซ้อแอน หายไวๆเด้อ ไม่สบายก็ให้หายไวๆ เหนื่อยก็สู้ เป็นกำลังใจให้เสมอจ้า พี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้ซ้อแอนรัวๆเลยจ้า จั่งใดก็ส่งกำลังใจให้ซ้อแอนเด้อ หายป่วยไวๆเด้อจ้า เป็นพลังบวกให้จ้า มีความสุขมากๆค่ะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า เฮงๆปังๆรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย